และลำดับต่อไปนะคะที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการแสดงจากสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ค่ะนำทีมโดยนะคะนางสำรวมสมดีนะคะ แม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ค่ะ และนายบุญสมแสนสุขค่ะ And the next performance will perform by ศิลปินเพลงพื้นบ้านอีสานใต้ค่ะ Let's see the show.
ชนนี ปีหลวง สู่รัก เป็น ปวงประชา ชาวไทย แม่เป็นครูสอน วิธี ปวงประชา บำบัดทุกข์บำรุงสุข ขจัดปัดเป่าโรคภัยร้ แม่หวัง ให้สังคมไทย ได้ สงบสุข เย็น
ก่อนลูกหลานจะเป็นคนรู้ เรามีแม่เป็นครู ดอกนาแม่ คนแรก สอนลูกตั้งแต่น้อยจนใหญ่จวบจนยายจนแย่ ลูกทุกบ้านควรกตัญญูไม่เป็นคนดุคนร้าย แม่สอนเราชาวถิ่นเป็นชาวศิลป์ชาวทานพระสงฆ์นิกรของลูกหลานนี่สอนพวกเราชาวไทย เราชาวไทยอยู่ในถิ่นความทองนี่ก็ควรจะยกย่อง ทกเย็นเช้าเที่ยว แม่สอนลูกประกอบสัมมาชีพ ดังประทีปมาชวดมาช่วงสมเด็จพระพันปีหลวงห่วงประชาท่านมาช่วยเอง ถ้าแม่ของลูกอยู่ทางบ้านนั้นก็มีหลาย องค์ด้วยแต่แม่ที่โลกยกย่อง ของดีนั้นมีอยู่องค์ เดียว ยามไหนที่ลูก ตื่นตระหนกแม่ทั้งโปกทั้งป้อง อยู่ในถิ่นขวานทองดอกนาแม่ บำบัดทุกข์ให้ลูกทั้งปวง ลูกหลานทุกคนขอกราบก้มพระบรม ชนนีพันปีหลวงท่านสืบศิลป์ถิ่นไทยเรามีทั้งไม้ทั้งป่าน ไม่เคยเล่าเองแบ่งปีกายลูกหลานไทยประสบนิกรไม่ว่าจะสุขทุกข์ร้อน สุขหรือทุกข์ร้อนก็สามารถที่ไม่หนีกันนะที่ไม่หนีกันคนนั้นเก่งคนนี้กาดอย่าให้เป็นอันนั้นขาด สิ่งนั้นละเกิดละ แม่ทรงเป็นครูสอนทั้งครูจาก ครูสารภูมิปัญญาพื้นบ้านทั้งครูศาสตร์และครูศิลป์ ขอทวยเทพทุกถิ่นที่ป้องกันมารอย่าให้มี มารานถิ่นขอให้แม่ฟ้าหลวงของปวงไทยสุขเกษมสำราญ เธอ
ชนนี สี แผ่นดิน ถิ่นสยาม เวียดนาม มีเอามา สไลเอา ดำเนิน เรา หลอ สุขร่มเย็น แม่ครบ ครองคนครอง ก็ ทุก หมดทุกอย่างลำบากเข็ญ สามัคคีเป็น โอ้ยสุขร่มเย็น จบ บรรกา
อร่อยมากเลยนะ
ราชินี พันปีหลวงทรงห่วงใย ประชาชาวไทยได้อยู่บารมีชื่นชมพระบารมี เนียงบ้านโบละอ้อกระดักนา เนียงบ้านโบละอ้อกระดักนา สมาคมสารเมตตาบ้าน บ้าน
และนี่นะคะเป็นการแสดงนะคะจากทางสมาคมศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นการแสดงร่วมสมัยชื่อโชว์โดย รอยรักกลีบบุหงาค่ะ จากนักแสดงสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ The next performance is the show from the student of the University of the Thai Chambers of Commerce in the contemporary show named ร้อยลักกลีบบุหงาค่ะ.